สวัสดีค่ะ เรามาพบกับร้าน TK สวนไม้ด่าง ตอนนี้ อ่า ตักอยู่ที่ตลาดนัดเซฟวันนะคะ วันนี้มาดูว่าเอาอะไรมาขายบ้างนะคะ นี้จะเป็นกุหลาบหินนะคะ อยู่ในกระถางดินเผา ราคา หกสิบ บาทค่ะ กระถางละ หกสิบ บาทนะคะ ค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย ค่ะ แล้วข้างหลังนั้นจะเป็นฮาวเทียนะคะ ฮาวเทียด่าง กระถางละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อ่า กุหลาบหินในกระถางดำ สี่ นิ้วนะคะ กระถางละ ห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ ค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปไม้ใบ อันนี้ อันนี้สนฉัตรนะคะ ราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้เป็นไผ่กวนอิมนะคะ ราคา แปดสิบ บาทค่ะ นี่จะเป็นล่ำซำนะคะ อยู่ในกระถาง หก นิ้วนะคะ ราคากระถางละร้อยนะคะ พร้อมถาดรองค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นด่างนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ก็ด่างเช่นกันค่ะ อยู่ในกระถางขาวนะคะ นี่จะเป็นก้าวแคะ แก้วแคะนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ค่ะ แล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์นะคะ อ๋อ ข้างๆจะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ราคา หกสิบ บาทค่ะ มีอยู่สามกระถางนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเศรษฐีหลักเงินนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีอยู่สองกระถางนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นซานาดูนะคะ อ่า อันนี้กระถางละ สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
เบิ่งว่าสิลองผสมเบิ่งอยู่คันขายบ่ได้นะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นปรงนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกันค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ น้องใบสวยๆเลยนะคะ เด่นมาก อันนี้จะเป็นแส้ม้านะคะ อ่า เป็นไม้โบราณ น้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องมีหัวใหญ่ๆ อันนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า ช็อกโกแลตนะคะ เป็นตระกูลผักหมากผู้หมากเมียนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ ค่ะ เลือกฟอร์มได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็น ล่ำซำนะคะ ล่ำซำกระถางละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กระถางละ สามร้อยห้าสิบ บาท อ่า กระถาง สิบสอง นิ้วใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นแคคตัสนะคะ ค่ะ มี อ่า กระถางละ สามห้า สามกระถางร้อยนะคะ จะมีช้างและยิมโนด่างอยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะ สามนิ้วก็ ในกระถางสามนิ้วค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะราคา ยี่สิบ บาท สามกระถางห้าสิบนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ มีถาดแรกถาดเดียวค่ะ ที่ สามสิบห้า บาท สามกระถางร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นยิมโนด่างกระถางสองนิ้วนะคะ ค่ะ ยิมโนด่างค่ะ ดูได้นะคะ ค่ะ ข้างๆจะเป็นฟูแมนนะคะ แล้วก็มีโรบีเวียนะคะ มีโรบีเวีย มีนกฮูก ค่ะ มีเก๋งจีน มีโรบีเวีย มีตุ๊กตาญี่ปุ่น มี แอล บี ค่ะ มี สปินโน มี แอล บี นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น อ่า ขนแมวค่ะ กำลังออกดอกเลยนะคะ น้องน่ารักมากเลย ค่ะ อันนี้เป็นยิมโนด่าง อันนี้จะเป็นงิ้วทองคริสนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสนเลื้อยนะคะ อ่ากระถางละสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้ไม่สามารถส่งออนไลน์ได้นะคะ เพราะน้องหนักมากค่ะ แล้วก็มีซาซานาดูกระถางใหญ่ราคาสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็น อันนี้กระถางเซรามิกลำปางนะคะ ชุดละสามสิบบาทนะคะ ไซส์สามนิ้ว ค่ะ แล้วก็จะมีกระถางขายนะคะ เกือบทุกไซส์เลยค่ะ แล้วก็จะมี โมโคสนะคะ สามสิบห้าบาท แล้วก็มีน้ำยาเร่งราก สามสิบห้าบาทเช่นกันค่ะ ค่ะ อันนี้สตาร์เกิลจี สี่สิบบาทค่ะ ปุ๋ยบัว ยี่สิบห้าบาทค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีหินโรยหน้ากระถาง ถุงละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มีดินแคคตัสนะคะ อ่า สาม อ่า ยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบ อันนี้เพอร์ไลท์ สามสิบห้าบาท สามถุงร้อยนะคะ
พูดไม่เพอเลยเด้อจะไม่ให้ผ่านนะตรงเนี้ย
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง TK สวนไม้ด่าง เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด หก สาม หก สี่ ห้า หก ไอ ดี ไลน์